สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เวลาของเรื่องเล่าชาวราชภัฏครับวันนี้เรื่องเล่าชาวราชภัฏเราต้องมาร่วมกันปันน้ำใจให้กับพี่น้องผู้ประสบอัคคีภัยที่บ้านใหม่ในสอยที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนครับทางมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ได้ดำเนินการเปิดศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบภัยวันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์สุกัญญาคำนวณสกุลนีครับท่านให้เกียรติมาร่วมสนทนาในรายการเรื่องเล่าชาวราชภัฏในวันนี้สวัสดีครับท่านรองครับ
สวัสดีค่ะคุณสิงห์ภูค่ะ
บรรยากาศที่เห็นอยู่ในขณะนี้ต้องบอกว่าน่าสงสารมากเลย
ค่ะ
นะครับเป็นหมู่บ้านของผู้อพยพ
ค่ะ
ที่บ้านใหม่ในสอย
ค่ะ
ถ้าเกิดท่านผู้ชมเห็นภาพอยู่ในขณะนี้นะครับก็ต้องบอกว่าสิ้นเนื้อประดาตัวเลยครับท่านรอง
ใช่ค่ะค่ะก็ใครไม่ประสบก็จะไม่รู้อะนะคะค่ะ
ครับ ครับเพราะฉะนั้นด้วยความสำคัญของ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคงไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น
ค่ะ
ทางมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่จึงได้เปิดศูนย์เพื่อให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยใช่ไหมครับท่านรองครับรายละเอียดของศูนย์นี้เป็นอย่างไรครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะก็หลังจากที่ทางมหาวิทยาลัยเองโดยท่านอธิการบดีนะคะได้รับทราบถึงรายงานด่วนนะคะจาก กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกระทรวงมหาดไทยนะคะท่านอธิการบดีก็ได้มอบหมายสั่งการมายังผู้ที่เกี่ยวข้องนะคะโดยเฉพาะในส่วนของงานประชาสัมพันธ์นะคะให้ตั้งศูนย์รับบริจาคเพื่อบรรเทาสาธารณภัยนะคะภายใต้ชื่อที่ว่าปันน้ำใจช่วยเหลือผู้ประสบภัยบ้านใหม่ในสอยนะคะโดยที่ภารกิจตรงนี้เนี่ยนะคะคุณสยุมภูก็ถือว่าเป็นภารกิจหนึ่งซึ่งเราอาจจะมองว่าเอ๊ะเราไม่ได้เป็นหน่วยที่ต้องรับผิดชอบในการดูแลผู้ประสบสาธารณภัยโดยตรงแต่
ครับ ครับเราน่าจะมีเฉพาะ สอนหนังสืออย่างเดียวนะหรือ่ว่าทำวิจัยอย่างเดียวแต่ตรงนี้จะมีความสำคัญด้วยใช่ไหมครับ
ใช ค่ะใช่ค่ะค่ะค่ะ ค่ะค่ะก็ถือว่ามหาวิทยาลัยเองนะคะ คงไม่ได้มุ่งเน้นแต่ในเรื่องของการเรียนการสอนให้ความรู้กับลูกหลานของชุมชนเพียงอย่างเดียวนะคะเรายังคงต้องมีหน้าที่ในส่วนของที่จะช่วยดูแลพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนในท้องถิ่นนะคะแล้วก็ช่วยเหลือเมื่อชุมชน
ครับ ครับ
ประสบปัญหานะคะก็ถือว่าอีกหนึ่งหน้าที่หลักของมหาวิทยาลัยนะคะซึ่งท่านอธิการเล็งเห็นความสำคัญของตรงนี้นะคะจึงเป็นที่มาที่ไปของการเปิดศูนย์เพื่อรับบริจาคค่ะ
ครับ ครับ ครับเห็นบอกว่าในเบื้องต้นเนี่ยทาง มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่เรามีวิทยาลัยอยู่ที่นั่น
ใช่ค่ะเป็นวิทยาเขตเป็นวิทยาลัยแม่ฮ่องสอนนะคะก็ถือว่าเราเป็นมหาวิทยาลัยหนึ่งเดียวในจังหวัดแม่ฮ่องสอนประกอบกับตรงนี้ด้วยนะคะค่ะ
แม่ฮ่องสอนนะครับ ครับ ครับก็นักศึกษาส่วนใหญ่ของวิทยาลัยแม่ฮ่องสอนครับคุณผู้ชมครับท่านรองครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นน้องๆนักศึกษาจากจังหวัดแม่ฮ่องสอนและบางส่วนอาจจะมีญาติพี่น้องเป็นผู้ประสบภัยกันด้วยตรงนี้เราก็ถือว่าให้ความสำคัญการให้ความช่วยเหลือในเบื้องต้นนี่เราได้รับบริจาคกันยังไงบ้างครับท่านรองครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะค่ะในส่วนของการให้ความช่วยเหลือเบื้องต้นนะคะทางมหาวิทยาลัยก็ได้ให้ทางงานประชาสัมพันธ์ของมหาวิทยาลัยนะคะเป็นผู้ดำเนินการที่จะประชาสัมพันธ์ให้กับหน่วยงานทุกหน่วยงานภายในมหาวิทยาลัยไม่ว่าจะเป็นคณาจารย์บุคลากรนักศึกษาทั้งภาคปกติและภาคพิเศษ
ครับ ครับ ครับ
นะคะรับทราบข่าวสารข้อมูลมีการตั้งศูนย์รับบริจาคในหน่วยงานต่างๆเพื่อที่จะรับบริจาคสิ่งของไม่ว่าจะเป็นอุปโภคบริโภคนะคะ
อืมครับ
สบู่แปรงสีฟันขันน้ำนะคะในส่วนของมหาวิทยาลัยเองนะคะเราก็ยังบริจาคน้ำดื่ม CMRU ซึ่งเป็นน้ำดื่มที่มหาวิทยาลัยผลิตขึ้นนะคะเพื่อที่จะบริโภคนะคะภายในมหาวิทยาลัยนะคะถึง 3,000 ขวดแล้วนอกเหนือจากนั้นนะคะทางคณะครุศาสตร์ก็ยังได้บริจาคน้ำดื่มให้ถึง
อืมครับ
10 แพ็คนะคะคือ 10 โหลนะคะหน่วยงานคณะอื่นๆไม่ว่าจะเป็นทางคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีวิทยาการจัดการเทคโนโลยีการเกษตรหรือวิทยาลัยนานาชาติก็ตั้งศูนย์รับบริจาคแล้วก็จะเตรียมที่จะเอามาส่งมอบให้กับมหาวิทยาลัยค่ะ
เรียกว่าเป็นแต่ละหน่วยงานย่อยๆก่อนคณะศูนย์สำนักรวบรวมกันในหน่วยงานตัวเองแล้วก็มารวมที่มหาวิทยาลัย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะค่ะ
ครับเห็นบอกว่านอกจากการรวบรวมภายในมหาวิทยาลัยแล้วเรายังร่วมกับชุมชนโดยรอบพี่น้องประชาชนด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะก็โดยสถานีวิทยุ FM 88.5 นะคะก็คุณสยุมภูนะคะที่ถือเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงนะคะในการที่จะช่วยประชาสัมพันธ์ในท้องที่ข้างนอกก็จะมี
ครับ ครับผม
พี่ป้าน้าอานะคะ
ครับ
พ่อค้าแม่ค้าผู้ประกอบการ
อืมครับ
นะคะประธานชุมชนนะคะ จนกระทั่งถึงพระคุณเจ้านะคะที่ร่วมกันนะคะในการที่จะร่วมกันบริจาคนะคะค่ะ
ครับ เรามีภาพบรรยากาศการส่งมอบของนะครับทั้งในส่วนของคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์คณะครุศาสตร์เห็นอยู่ในขณะนี้ครับท่านรองครับน่าชื่นใจมากเลยทีเดียวครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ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  ค่ะกองกลางด้วยนะคะเห็นว่านะคะ
ใช่ครับกองกลางโดยท่านผู้อำนวยการกองกลางคุณสิริเพ็ญผ่อนจตุรัสนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะค่ะ
ทางชุมชนก็มีนะครับเป็นภาพการรับมอบสิ่งของนำมามอบเยอะอยู่เหมือนกันครับท่านรองครับ
ค่ะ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 
จากชุมชนพัฒนาบ้านกู่เต้าครับท่านประธานชุมชนคุณยงยุทธจันทกูลนะครับ
อ๋อค่ะ
ได้ ทางพระคุณเจ้าวัด กู่เต้าก็มอบสิ่งของมาสมทบกับทางชุมชนแล้วก็พ่อค้าแม่ค้า
ค่ะ ค่ะ
ตลาดสิริวัฒนาหรือว่าตลาดธานินนี่เองครับโดยท่านผู้จัดการคุณนารีนะครับคุณป้านารี
ค่ะค่ะ อืม
ก็นำน้ำใจจากพี่น้องชาวตลาดสิริวัฒนามาส่งมอบส่งต่อไปยังผู้ประสบภัยที่บ้านในสอยจังหวัดแม่ฮ่องสอนขอบพระคุณไปอย่างสูงครับท่านรองปลาบปลื้มใจมากเลยภาพบรรยากาศ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะเห็นภาพแล้วเราก็ปลื้มใจแล้วก็ดีใจแทนผู้ประสบภัยนะคะ
ครับ ครับเห็นว่าเราไป2รอบด้วยกันคือรอบไหนบ้างครับท่านรองครับ
ค่ะ ใช่ค่ะค่ะ ค่ะรอบแรกนะคะก็จะเป็นวันเสาร์ที่ 11 เมษายน
ครับซึ่ง เราก็ส่งมอบไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
2558นะคะ เพื่อที่ว่าจะได้ทำดำเนินการให้ทั่วถึงกัน
ครับ
นะคะส่วนในรอบที่2เราก็บางท่านอาจจะ นำมาไม่ทัน
ใช่มารอบแรกไม่ทันนะฮะ
นะคะก็สามารถจะบริจาครอบที่2ได้นะคะเป็นวันเสาร์ที่ 18 เมษายน 2558
คือต้องนำมาบริจาคก่อน
ก่ อนนะคะก่อนวันสักวันที่
<laughs> นะฮะ
17 ก็น่าจะได้อยู่นะคะทัน
17 นี่รายการออกอากาศไปนี่มาเลยนะฮะเอ๊ะชมรายการเราอยู่นี่อยากจะบริจาคติดต่อยังไงดีครับท่านรองครับ
ค่ะค่ะ ค่ะก็สามารถที่จะร่วมบริจาคได้ที่งานประชาสัมพันธ์มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่นะคะชั้น1อาคาร1นะคะหรือว่าจะโทรสอบถามก่อนก็ได้นะคะทางหมายเลขโทรศัพท์ 053-885-395 ค่ะ
ครับเดี๋ยวย้ำเบอร์กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ 053-885-395 นะครับท่านผู้ชมครับสำหรับการสอบถามการรับบริจาคสิ่งของเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยปันน้ำใจช่วยเหลือผู้ประสบภัยบ้านในสอยที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนหรือว่าเวลานำสิ่งของเข้ามาแล้วก็ติดต่อเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยครับว่าจะนำสิ่งของมาบริจาคที่งานประชาสัมพันธ์เราก็จะอำนวยความสะดวกให้นะครับท่านรองครับโอ้ได้รับน้ำจิตน้ำใจจากพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดเชียงใหม่และก็ชาวราชภัฏอยากจะให้ท่านรองเป็นตัวแทนของผู้ประสบภัย
อืมค่ะค่ะค่ะ
ซึ้งฮะน้ำใจครั้งนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะต้องในฐานะที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่เองนะคะก็เปิดศูนย์ตรงนี้ขึ้นมานะคะก็จะขอกล่าวคำขอบคุณนะคะในนามของผู้ประสบภัยทุกท่านนะคะก็ต้องขอกราบขอบพระคุณ ทุกๆท่านนะคะที่มีจิตศรัทธาที่จะช่วยเหลือนะคะสำหรับผู้ประสบภัยที่กำลังเดือดร้อนอยู่ในขณะนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานภายในของมหาวิทยาลัยเองชุมชนภายนอกนะคะ
ครับ
อีกหลายๆท่านนะคะที่เราไม่สามารถจะบอกได้ทั้งหมดนะคะคุณสิงห์ภูก็ต้องขอ
ครับอาจจะมีมาเพิ่มเติมหลังจากที่เราบันทึกเทปรายการนี้ไว้ฮะ
กราบขอบพระคุณแล้วก็ โอกาสตรงนี้เป็นช่วงของปีใหม่เมืองพอดีพวกเราก็ได้มีร่วมกันได้ถือโอกาสเป็นการทำบุญร่วมกันนะคะในวันปีใหม่เมืองด้วยนะคะ
ครับ ครับ เดินทางไปไหนมาไหนก็ปลอดภัยแคล้วคลาดทั้งครอบครัว
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
นะครับท่านรองอธิการครับการบริจาคเนี่ยบางทีเนี่ยการ นึก อนุโมทนาบุญก็ถือว่าได้บุญนะครับบางทีเราอาจจะเห็นพี่น้องผู้ประสบอัคคีภัยอยากจะช่วยเหลือแต่เราไม่ทราบว่าจะช่วยยังไง
ค่ะ ใช่ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
เรามีเงินอยู่20 บาทเราจะทำอย่างไรแต่ใจอยากจะช่วย
อืม อืมค่ะค่ะ
จึงเป็นเหตุผลที่ให้มหาวิทยาลัยของเราเป็นตัวเชื่อมระหว่างผู้ประสบภัยกับผู้บริจาคหรือเปล่าฮะท่านรองครับ
ใช่ ค่ะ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  ค่ะค่ะจริงๆแล้วมีมากมีน้อยไม่สำคัญ
ครับ
นะคะคุณสิงห์ภูก็สามารถที่จะร่วมกันได้ไม่เป็นเงินก็ได้นะคะเป็น ข้าวของนะคะสิ่งของต่างๆที่บางทีท่านอาจจะมีอยู่ในครัวเรือนอยู่แล้วนะคะเสื้อผ้านะคะที่อยู่ในสภาพที่สามารถที่จะให้ผู้ประสบภัยเนี่ยได้ใช้สอยได้นะคะของใช้ส่วนตัวค่ะโดยเฉพาะทาง
ครับ ครับ
สุภาพสตรีนะคะผู้หญิงเนี่ยก็จะเป็นของใช้ส่วนตัวมากๆของผู้หญิงนะคะซึ่งถือเป็นความจำเป็นอย่างมากนะคะค่ะค่ะ
อืมครับ ครับ ก็ของใช้ในครัวเรือนหรือว่าท่านผู้ชมที่เปิดร้านขายของนะปลากระป๋องบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
ค่ะค่ะค่ะ ได้หมดเลยค่ะค่ะค่ะ
ฮะ เรามีภาพบรรยากาศของท่านผู้จัดการธนาคารกรุงเทพสาขามหาวิทยาลัยราชภัฏนำน้ำดื่มและก็น้ำมันพืช
อืม ค่ะค่ะ อ๋อค่ะค่ะค่ะ
มาร่วมบริจาคด้วยนะครับน่าปลื้มใจมากเลยนะฮะ
ค่ะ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 อุปกรณ์เครื่องครัวนะคะต่างๆได้หมดนะคะเครื่องใช้ไม้สอยรองเท้านะคะไม่ว่าจะเป็นรองเท้าเสื้อผ้าชุดชั้นในนะคะแปรงสีฟันยาสีฟันจริงๆค่ะค่ะค่ะ
ครับ ครับ อันนี้สำคัญเขาไม่เหลืออะไรจริงๆเลยนะฮะท่านผู้ชมครับคือกลับมาเหลือแต่บ้านครับ
อาจจะเป็นกระดาษทิชชู่นะคะโอ้พอเราถ้าจะพูดถึงแล้วนึกถึงว่าวันวันหนึ่งเนี่ยเราต้องใช้อะไรบ้างท่านนึกถึงตรงนี้ได้เลยนะคะก็
ครับ ยิ่งช่วงนี้หน้าร้อนด้วยครับน้ำดื่มนี่เห็นว่ามหาวิทยาลัยก็ระดมหลายพัน
ใช่ ค่ะค่ะ ระดม 3,000 ขวด
3,000 ขวดนะครับ
ค่ะประกอบกับยังมีในคณะต่างๆด้วยนะคะ
ครับอันนี้คือไปรอบแรก
รอบแรกค่ะค่ะ
รอบที่ 2 18 เมษายนก็มาร่วมบริจาคกันได้นะครับน่าสงสารมากเลยนะฮะ
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
ท่านผู้ชมครับวันนี้ต้องขอบพระคุณท่านรองอธิการบดีที่มาร่วมเห็นบอกว่ากิจกรรมต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะฮะไม่เฉพาะกิจกรรมครั้งนี้ครั้งก่อนหน้านั้นที่เกิดเหตุเพลิงไหม้ที่แม่ฮ่องสอนเราก็เปิดศูนย์เหมือนกันใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะ ใช่ค่ะเราเปิดศูนย์ค่ะแล้วเราก็ให้ มีโอกาสอีกหนึ่งอย่างนะคะเด็กนักศึกษาของเราเด็กที่เป็นผู้นำนะคะมีส่วนร่วมมากๆนะคะเมื่อกี้ลืมบอกไปนะคุณสิงห์ภูว่า
ครับ ครับ ครับเชิญครับเชิญเลยฮะ
เด็กๆเองถึงแม้ว่านักศึกษาของเราเองเนี่ยนะคะโดยเฉพาะภาคปกติเนี่ยเขาไม่มีเงินนะคะยังไม่มีรายได้เขาเจียดค่าขนมนะคะที่คุณพ่อคุณแม่ให้มาเนี่ยมาร่วมรับบริจาคนะคะร่วมที่จะให้บริจาคกันไม่ว่าจะเป็นสลึง50
ครับ
บาท2 บาท5 บาทนะคะทุกคน
ครับ
ร่วมกันค่ะ
โอ้นี่เราสะท้อนให้เห็นถึงจิตใจดีของเด็กๆนักศึกษาไปในตัวเลยนะครับโอ้ยน่าเลื่อมใสแล้วก็อนุโมทนาบุญสำหรับทุกท่าน
ค่ะค่ะ ค่ะใช่ค่ะค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ที่ได้ร่วมทำบุญกันครั้งนี้ครับวันนี้ผมแล้วก็ท่านรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ต้องนำรายการเรื่องเล่าชาวราชภัฏเรื่องราวดีๆที่นำมาแบ่งปันกันครับท่านรองครับจากลาคุณผู้ชมไปด้วยเวลาเพียงนี้ก่อนพบกันใหม่ในครั้งต่อไปทางสถานีโทรทัศน์เคเบิลทีวีมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่รวมทั้งสถานีโทรทัศน์เคเบิลทีวีแห่งนี้ครับวันนี้ผมแล้วก็ท่านรองสุกัญญาจากลากันไปก่อนสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณท่านรองด้วยครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ